เก็บของเอาไปให้หมดอะไรหรอคำนาลินนากำลังจะรีโนเวทห้องเอาไว้ทำให้ลูกของนาโล่นนดเหม็นสีเหม็นฝุ่นนาก็เลยจะให้นดย้ายลงไปข้างล่าง แค่ถูคุณน็อตค่ะ นอดอยู่ทะเลน่าจะได้เล่นน้ำบ่อยแม่เลยส่งเยงยว่ายน้ำมาให้นะลูกได้รับของแล้วโทรหาแม่ด้วยนะคิดถึงน็อดมากนะลูกแม่น <laughs> ก็คิดถึงแม่มากเหมือนกันนะครับ ทารินเขาไล่น้อนมาอยู่ห้องคนใช้สงสัยจะโกรธที่นนตบ,บอกเพื่อนเขาว่านนอตเป็นลูกพ่อกับแม่ ได้กางเกงว่ายน้ำแล้วนะแม่พอดีเลยกางเกงตัวเก่านนองใส่เล่นน้ำทะเลจนเปื่อยแล้วแม่ไม่ต้องห่วงนะนนองดูแลตัวเองได้ดีสุดๆเลย สวัสดีค่ะฉันบูบงกตนะคะคุณปรเมศได้โทรบอกแล้วใช่ไหมคะว่าฉันจะมาหาคุณประน,นุษยบอกแล้วค่ะเชิญเลยค่ะคุณรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวที่ฉันไปตามคุณประนุย์มาให้ค่ะนั่นงก่อนดีกว่าครั ทำเราที่ไหนอะ นอตคะคุณแม่มาหาคะ่ะแม่มาหาเหรอคะนอตนแม่<ะ>น็อตอยู่ห้องนี้เหรอลูกแม่ถามมาอยู่ห้องนี้เหรอทำไมน็อตถึงอยู่ห้องนี้เขาแกล้งนตใช่ไหม พ่อรู้เรื่องหรือเปล่าไม่เป็นไรคำร้อเยน่ห้องนี้ได้มันไม่ใช่<อ>ลูกถึงอยู่ได้แม่ก็ไม่ให้อยู่นี่ทาไมอ่ะบ้านหลังทั้งใหญ่ต่อไม่มีที่ให้อยู่แล้วหรือไงทําไมถึงมาอยู่ห้องนี้ห้องข้างบนกาลังเตรียมทําห้องให้ลูกคุณอลลินกับคุณเมฆค่ะอรลินแค่ไหน,นไล่ลูกฉันอยู่ห้องนี้เนี่ยนะนอนเก็บของลูกไปกลับ,บมไม่ได้นะคะคุณเมฆบอกให้รอก่อนค่ะแม่บอกให้เก็บของครับ บัวแน่ใจใช่ไหมครับฉันทนให้ลูกอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะว่าแต่ว่าฉันโน้องโดนคดีอะไรไหมคะเนี่ยถ้าฉันเอาลูปไปเลยเคยมีคดีที่แม่ฟ้องพ่อเข้าหาภาคุเยาวครับเพราะเขาเอารูปก,กลับไปโดยไม่รับอนุญาตแต่พอสารสืบความสารก็ตัดสินให้พ่อพ้นผิด เพราะพ่อทําด้วยเจตนาที่ดีครับงั้นฉันจะพาลูกกลับไปเลยค่ะไปนุ๊กงั้นเดี๋ยวผมช่วยเก็บครับพวกคุณยังไปไม่ได้นะครับคุณปรเมฆจะถึงแล้วครับ ปล่อยบอกให้ปล่อยไงปล่อยมัวอ,อย่าทำอย่างนี้เลยนะผมเข้าใจนะว่าคุณโกรธแต่ผมอธิบายได้อะเมธเกิดอธิบายมาสิทำไมอธิบายไม่ได้ใช่ไหมทำไมอะแม่ทำไมคุณถึงปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เอาลูกของเราไปไว้ที่ห้องคนใช้แบบนั้นได้ยังไงห้องคนใช้ในบ้านฉันยังใหญ่กว่าบางห้องในบ้านเธอเลยแมวนะลิงแต่มันก็ไม่ใช่ห้องที่ลูกฉันควรอยู่เธอไม่มีสิทธิ์มาโวยวายที่นี่นะ ถ้ามาบุกลุกเข้าไปในห้องขนาดนั้นฉันควรจะแจ้งข้อหา,อาบกุกคุกณคุณคนละแม่มมอนุญาตให้เราเข้าบ้านแล้วไม่ถือว่าเป็นาการบุกรุกนะครับแม่อย่าว่าพ่อเลยพ่อช่วยน็ตแล้วแต่น็ตล <Not look. S 1> ูกแม่นี่คุณกลัวเขาขนาดที่คุณไม่กล้าปกป้องลูกตัวเองเลยเหรออย่ากล่าวหาผมแบบนี้นะบัวผมกำลังนอนไม่น้อนไปกว่าคุณเมื่อคืนผมก็ไม่นอนกับลูกคุณไม่นอนกับลูกคุณไม่นอนกับลูก เถียงเขาไม่ชนะสิคุณกลัวเขาใช่ไหมยิงจะมาคิดว่าเป็นนี่บุญคุณอีกเหรอไม่ละอายใจบ้างเลยหนึ่งไอ้เมธฮะถ้าคุณกลัวเขาขนาดนั้นเอาลูกมาอยู่ด้วยทำไมนี่หยุดนะบัวผมไม่ได้กลัวใครทั้งนั้นแต่ว่านตทำผิดลิ้นเขาเลยต้องสั่งสงนอนนตนิดๆๆหน่อยหน่อย่ะเพราะคุณตั้งหาที่สปอยลูกๆถึงได้เป็นแบบนี้นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่ามาว่าลูกฉันแล้วอย่ามาโทษฉันด้วยนะทำไมน่าอายมากนะใช่ไหมที่คุณต้องยอมรับว,ว่าที่คุณกลัวเขาเนี่ยก็เพื่อตัวคุณเองแล้วตอนนี้เนี่ยลูกก็ต้องมาเดือดร้อนดววยีกคคคนน <c oughs> ็เพพราะาะะะุ่ณง เห็นแก่ตัวบัวฉันจะเอาลูกกลับบ้านไม่ลูกต้องอยู่กับผมไปม่นี่ขอร้องเถอะอยู่ทำทุกอย่างมาเป็นเรื่องใหญ่สักทีได้ไหมหยุดเข้าบ้านนนทไม่ไม่ไปนไม่มันเป็นเรื่องของครอบครัวคุณไม่เกี่ยวเข้าบ้านนนท์ไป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 ผมบอกให้เข้าบ้านนนท์เข้าบ้านไืเข้าบ้านนนทนเราต้องไป หลคนตรวจน้องเป็นไข้เลือดออกนะครับแล้วงฮี้จะเป็นอันตรายไหมคะลูกฉันเพิ่งจี้หัวใจมาตอนนี้น้องไข้สูงกับมีเกล็ดเลือดต่ำมากต้องระวังเรื่องหัวใจที่จี้กับภาวะช็อกนะครับยังไงก็คงต้องรอให้เกล็ดเลือดกลับมาเป็นปกติก่อนแล้วก็รอดูกันอีกเลกสามสี่วันนะครับค่ะคขอบคุณค่ะขอตัวเนะครับ ว่าไงบัวคนดูไหมว่าคำเห็นกระตูของคุณมันทําให้ลูกเป็นยังไงทําไมคุณถึงปล่อยให้ลูกดโดนยุงกัดขนาดนี้ยุงกัดอะไรอีกอะก็ลูกไปนอนท้องนั้นจะดนโดนยุงกัดไปทั้งตัวไงนี่นบัวนี่ผมขอร้องนะคุณคุณแล้วทำให้มันแบบว่าทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่ไปหมดได้ปะก็เพราะว่าคุณเป็นแบบนี้ผมอยู่กับคุณไม่ได้อะน่ารำคาญ สงครามสมรสดูทีวีช่องวัน31ดูออนไลน์แอปวันดีจันได้สกตาของเธอคุณนั้นเือทำามฉัน